คุณลองจินตนาการดูครับว่าอีก 6 เดือนนับจากนี้ธุรกิจคุณมีแต่ลูกค้าวิ่งเข้าหา คุณไม่ต้องไปตามง้อลูกค้า คุณไม่ต้องไปลุ้นว่าลูกค้าจะตอบแชทคุณไหม คุณไม่ต้องไปไล่วิ่งส่งพอร์ต แต่ลูกค้าวิ่งเข้าหาคุณเองโดยที่ลูกค้าเหล่านี้เป็นลูกค้าที่เข้ามาแล้วไม่ต่อราคา ลูกค้าที่เข้ามาแล้วพร้อมทำทุกอย่างตาม way ของคุณและที่สำคัญพอเขาได้ผลลัพธ์เขาก็ไปบอกต่อให้คุณแบบที่คุณไม่ต้องร้องขอเลยด้วยและนั่นแหละครับคือสิ่งที่คุณจะมีถ้าคุณมีสิ่งที่เรียกว่า positioning พอผมพูดเรื่อง positioning แล้วเนี่ยหลายคนคงจะคิดว่าอ๋อมันก็คือแค่จุดยืนในตลาดว่าคุณแตกต่างจากคนอื่นยังไงนู่นนี่นั่นซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดครับแต่ว่ามันมีมากกว่านั้นเพราะงั้นในคลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึง3อย่างที่คุณควรที่จะต้องรู้ในการที่คุณจะมี positioning ที่มันแข็งแรงได้และทั้งหมดนี้ผมไม่ได้ไปเอาจากไหนก็ไม่รู้มาโม้นะแต่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับว่าผมได้เรียนรู้เรื่องทั้งหมดนี้มาได้ยังไงอ๋อแล้วก็ถ้าเรายังไม่รู้จักกันเนี่ยผมบักนะครับผมเป็นเจ้าของ Solid ซึ่งเราเป็นทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็เอเจนซี่ที่รับวางรับออกแบบรับสร้างระบบหลังบ้านแล้วก็ระบบหาลูกค้าหรือว่า Funnel สำหรับธุรกิจออนไลน์ด้วยผมได้ร่วมงานกับ Expert Trainer Professional Service แล้วก็เอเจนซี่ระดับประเทศหลายคนและผม contribute รายได้ในวงการนี้เนี่ยไปไม่ต่ำกว่าหลัก10ล้านบาทแน่นอนครับเพราะงั้นก็ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็น Expert ที่ขายความรู้ขาย Digital Product หรืออาจจะเป็นคอร์สออนไลน์หรือคุณเป็นเอเจนซี่คุณเป็นฟรีแลนซ์ที่ขาย service และคุณอยากได้ระบบหลังบ้านดีๆหรือว่าคุณอยากได้มือปืนที่สามารถเสกระบบหาลูกค้าหรือว่า funnel ให้คุณได้เลยที่มันทั้งสวยแล้วก็สามารถขายได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ลิงก์หนึ่งนะครับที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ซึ่งในลิงก์นั้นเนี่ยก็จะมีวิดีโอที่เป็นทั้งวิดีโอแนะนำแล้วก็เป็น case study ของผมอยู่ครับว่าผมสามารถที่จะช่วยอะไรใครได้บ้างซึ่งคุณจะได้ value แล้วก็ความรู้จากวิดีโอนั้นแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าผมน่าจะช่วยอะไรคุณได้จริงๆแหละนะครับมันก็จะมีปุ่มที่คุณสามารถที่จะกดเพื่อที่จะไป book call กับผมและทีมเพื่อที่เราจะมานั่งคุยกันนะครับแล้วก็ลองประเมินว่าเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยคุณยังไงได้บ้างอยู่นะครับเพื่อประเมินโอกาสการร่วมงานกันของเราทั้งคู่เนาะเพราะงั้นก็ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอย่าลืมกดเช็คลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ว่ากว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยคุณเชื่อไหมธุรกิจแรกของผมเนี่ยมันคือธุรกิจ Digital Product นี่แหละครับผมขายคอร์สออนไลน์ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ทำให้ผมทำธุรกิจนี้ต่อได้แต่ว่าณตอนนั้นน่ะเอาจริงเปล่าผมไม่ได้แคร์เรื่อง positioning ขนาดนั้นผมไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าคำว่า positioning จริงๆแล้วมันหมายถึงอะไรคือตอนนั้นที่ผมเริ่มทำธุรกิจมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยผมเริ่มแตะเงินหลักแสนได้แล้วจากธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่ก่อนหน้านี้แล้วผมก็ได้มาเจอพี่ๆหลายๆคนครับผมได้มาเจอพี่แน็กมาเจอพี่ต้นมาเจอพี่วินมาเจอใครหลายๆคนตรงนี้แล้วก็พี่แน็กก็แนะนำให้ผมรู้จักพี่ป๊อปครับซึ่งพี่ป๊อปเนี่ยก็เป็นผู้มีพระคุณมากๆสำหรับผมคนหนึ่งเนาะแล้วเราก็ได้จัดคลาสร่วมกันได้อะไรด้วยจนกระทั่งผมมาเจอผู้ชายคนหนึ่งครับพี่คนนี้เขาชื่อพี่ซับครับและพี่ซับเนี่ยเป็น strategist หรือว่านักกลยุทธ์เบื้องหลังแบรนด์ดังๆอย่างมาดามฟินแล้วก็ดรเจลที่สามารถทำยอดขายหลักพันล้านได้และพี่ซับเนี่ยรับ consult เฉพาะธุรกิจสเกล50ถึงหลักพันล้านและพี่ซับเขาเก่งมากๆเลยเว้ยเรื่อง positioning หรือเรื่อง strategy อะไรก็ตามและเขาเป็นคนที่ผม น่าจะยึดเป็นไอดอลได้เลยนะครับเขาเป็นคนที่เก่งมากๆจริงแล้วก็ผมอยากที่จะทำได้แบบเขามากๆในวันหนึ่งซึ่งอันนี้ต้องให้เครดิตเลยคือเราเจอกันในคลาสพี่ป๊อปนะครับซึ่งพี่แน็กเป็นคนแนะนำให้ผมรู้จักพี่ป๊อปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเราก็ได้ร่วมคลาสกันได้อะไรกันแต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้มารู้จักพี่ซับและพี่ซับนั่นแหละคือคนที่สอนผมเรื่องนี้เพราะงั้นก็นี่คือสิ่งที่ผมจะมาเอามาแชร์กับทุกคนละกันผมไม่ใช่คนที่ไปเก่งมาจากไหนผมเป็นคนที่ทำธุรกิจคนหนึ่งครับและผมอยากที่จะเอาเรื่องนี้มาแชร์กับคุณเพราะงั้นก็ลองไปฟังดูนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะในการที่เราจะเห็น positioning ของตัวเองได้เนี่ยมันจะมี3ขั้นตอนในการที่เราจะไปถึงจุดนั้นครับ positioning ขั้นตอนที่1ครับง่ายๆเลยมันคือการที่คุณน่ะเริ่มหา competitive advantage ของตัวเองหรือว่าหาข้อได้เปรียบที่มันไม่แฟร์ของตัวเองเอาง่ายเลยคือดึงความเก่งของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดครับซึ่งไอ้คำว่าดึงความเก่งของคุณออกมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าคุณสมมตินะคุณเก่งตัดต่อมันไม่ใช่แค่ว่าคุณเก่งตัดต่อแล้วคุณจะต้องตัดต่อให้มันสวยให้มันอะไรคุณจะต้องดึงความเก่งตรงนั้นออกมาแล้วไป match กับความต้องการของคนด้วยในการที่คุณจะโอเคผมพูดในเชิงเนี้ยคำว่า positioning เนี่ยมันไม่ได้จะแค่ทำให้คุณมีลูกค้านะอีกอย่างที่ผมลืมบอกไปคือมันจะทำให้คุณทั้งมีลูกค้าและคุณก็สามารถที่จะขายแพงขึ้นได้ด้วยเพราะงั้นในการที่คุณจะขายแพงขึ้นได้เนี่ยการดึงความเก่งของคุณออกมาเนี่ยสมมตินะผมพูดเป็นเลเวลแล้วกันตัดต่อเลเวล1เนี่ยคุณอาจจะตัดตาม brief ได้ตัดต่อเลเวล2คุณอาจจะไม่ต้อง brief ละคุณสามารถที่จะรับฟังว่าโอเคลูกค้าเขาต้องการวิดีโอประมาณไหนแล้วคุณก็แค่ทำตามสิ่งที่เขาต้องการได้เลยไม่ต้องมา brief นึกออกไหมคุณสามารถที่จะกำหนด way ในการทำงานของตัวเองได้ตัดต่อขั้นที่3ครับคุณอาจจะเป็นตัดต่อที่ไม่ต้อง brief ผมแล้วก็ไม่ต้องอะไรด้วยแล้วคุณจะเป็นคนช่วยคิด topic ให้ลูกค้าด้วยหรือว่าตัดต่อขั้นที่4ครับตัดต่อขั้นที่4เนี่ยมันคือการที่สมมุตินะคุณอาจจะช่วยวิเคราะห์แคมเปญตั้งแต่แรกเลยช่วย plan ในเรื่องของ Creative ช่วยคิดสคริปต์ช่วยคิดทุกอย่างแล้วก็สมมติตัดต่อขั้นที่5คุณเป็นถึงขั้นว่าช่วยคิดช่วยอะไรไม่พอแล้วคุณ consult ด้วยคุณช่วยดูทิศทางการทำคอนเทนต์ด้วยคุณช่วยแกะแบรนด์ด้วยคุณช่วยพูดถึงดู CI อะไรให้คือแบบคุณคุมทุกอย่างทั้งหมดนี้ได้นึกออกไหมครับมันคือการที่คุณไม่ใช่แค่ตัดต่อเฉยๆแต่ว่าคุณสามารถที่จะช่วยลูกค้าใน way ที่มันลึกมากกว่านั้นได้คุณ provide value ให้มันลึกกว่านั้นได้คุณลองคิดดูครับว่าระหว่าง level 1กับ level 5รายได้ที่เขาได้เนี่ยมันจะต่างกันขนาดไหนคุณเชื่อไหมว่า level 1เนี่ยคุณอาจจะตัดได้คลิปละอ่ะสมมุติผมพูดถึงคลิปสั้นแล้วกันเนาะอ่ะ300ถึง500ถูกปะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาถึงเลเวล5ได้เนี่ยที่คุณ consult ด้วยคุณช่วยดูด้วยว่า direction มันเป็นยังไงซึ่งเอาจริงๆป่ะถ้าเกิดว่าคุณอยู่เลเวล1มามากพอคุณอยู่ตรงนี้มาเยอะมากๆพอแล้วคุณได้เรียนรู้มาเรื่อยๆระหว่างเส้นทางอะครับคุณเชื่อไหมว่าคุณสามารถทำ5ได้เว้ยแต่คุณแค่ต้องสื่อสารว่าคุณทำ5ได้และหลายคนไม่ได้ทำสิ่งนั้นเพราะว่าไม่ได้คิดไงว่าโอเคเราจะต้องมาถึงจุดนี้เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าพร้อมจ่ายให้เรามากกว่าเดิมหลายเท่าและถ้าเกิดว่าคุณมาถึงเลเวล5ได้นะคุณเชื่อไหมคนพร้อมที่จะจ่ายเงินให้คุณนะหลักแบบ 50,000 ต่อเดือนและจ่ายแบบทุกเดือนนะอันนี้ต่อแค่ลูกค้าแค่1คนด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นคุณลองนึกภาพสิคุณทำอันเนี้ยคุณอาจจะได้สมมุติคุณตัดวันหนึ่งคุณตัดได้เยอะเลยนะวันละ3คลิป วันละ3คลิปเนี่ยคูณ500ไปแปลว่าคุณได้ประมาณวันละ 1,500 ใช่เปล่าวันละ 1,500 คุณคูณ30วันไปกับอันเนี้ย 50K ต่อเดือนคุณอาจจะใช้เวลากับลูกค้าคนหนึ่งแค่ประมาณไม่เยอะมากคุณอาจจะไป outsource ต่อก็ได้นะครับสำหรับการนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยคุณอาจจะมีทีมคุณอาจจะมีอะไรอันเนี้ยมันคือการที่คุณสามารถทำเงินสมมุตินะเดือนละ 300,000 ได้แบบไม่ยากเลยนึกออกไหมครับเพราะงั้นสำคัญมากๆขั้นตอนแรกคือการที่คุณน่ะดึงความเก่งของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดและไป matching กับ pain ไป matching กับความต้องการของลูกค้าและในการที่คุณจะสร้าง offer ที่มันแข็งแรงได้เนี่ยอันนี้ผมแอบพูดข้อที่3ไปเลยแล้วกันข้อที่3มันคือเรื่องของ offer แต่ว่าในการที่คุณจะทำให้ลูกค้าเนี่ยพร้อมจ่ายคุณเยอะขนาดนี้ได้เนี่ยครับคุณจะต้องทำให้ลูกค้า put effort ลงให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะงั้นน่ะเนี่ยเห็นเปล่าคุณกิน scope ไปไม่ใช่แค่การตัดต่อแหละแต่ว่าคุณน่ะช่วยเขาดูแลได้มากกว่านั้นเขาก็พร้อมที่จะยอมจ่ายแพงกว่านั้นนึกออกไหมครับอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณมาถึงจุดนี้แล้วคุณอาจจะไม่ได้เรียกตัวเองว่าตัดต่อแล้วก็ได้นึกออกไหมอันนี้มันคือการเติบโตในสายธุรกิจนะแล้วมันก็จะเป็นการ position ที่คุณจะไม่ใช่แค่ตัดต่อธรรมดาแต่คุณจะเป็นคนที่คุณอาจจะเป็น partner ด้าน media สำหรับเขานึกออกไหมครับนะอันนั้นน่ะมันคือ positioning อันเนี้ยคือข้อแรกนะการดึงความเก่งของคุณออกมาทีนี้แล้วข้อที่2ครับ มันคือ Hero Customer อันนี้พี่ซับซีเรียสกับผมมากเลยนะพี่ซับจะซีเรียสกับผมเรื่องนี้มากๆเลยเพราะว่าการที่คุณมี Hero Customer ผมเขียนถูกไหมเนี่ย Hero Customer เนี่ยมันคือสมมุตินะคุณตัดต่อเหมือนเดิมก็ได้แล้วคุณตัดต่อให้กับลูกค้าที่คนแรกครับเขาเป็น เจ้าของร้านไก่ทอดหาดใหญ่ซึ่งเป็นคุณลุงคนหนึ่งนะครับที่อาจจะขายไก่ทอดอยู่ข้างถนนเนาะซึ่งผมไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะแต่คุณลองฟังดูแต่ว่าลูกค้าคนที่2ของคุณเนี่ยเป็นร้านเพชรและลูกค้าคนที่3ครับเป็นเจ้าของโครงการอสังหา เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ซึ่งโอเคสมมติคุณตัดต่อให้กับร้านไก่ทอดหาดใหญ่คุณจะได้ให้ value เขาประมาณหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณขาย service การตัดต่อให้กับเจ้าของโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เขาขายบ้านหลังละ250ล้านได้คลิปวิดีโอคลิปหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นคลิปที่ทำให้เขาได้ลูกค้า3คน750ล้านบาท generate ได้จากงานคุณชิ้นเดียว คุณคิดว่าเขาจะให้ value งานคุณมากขึ้นไหมครับแน่นอนเพราะงั้นน่ะคุณจะต้องหา Hero Customer ครับให้มันชัดที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ยิ่งชัดยิ่งดีเพราะว่าเขาจะได้รู้สึกว่าเขากำลังสื่อคุณกำลังสื่อสารกับเขาอยู่หลายคนน่ะมี Hero Customer หรือว่า Customer Avatar หรือว่า Persona ไม่ว่าคุณจะเรียกเขาว่าอะไรก็ตามอะที่มันไม่ชัดแล้วพอมันไม่ชัดน่ะคนอ่านหรือว่าคนฟังอะเขาก็จะฟังหรือว่าอ่านแล้วก็อ่านแล้วก็ฟัง <laughs> คนอ่านแล้วก็ฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้กำลังคุยกับเขาอย่างเจาะจงแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้คุยกับเขานี่นาเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนึกออกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณน่ะชัดมากๆใช่ครับมันจะคัดคนบางส่วนออกไปแต่คนที่เห็นแล้วฟังแล้วมันจึกอะเขาก็จะรู้สึกว่าเชี่ยนี่มันกูนี่หว่าและเอาจริงๆนะคุณไม่ได้ต้องการลูกค้าให้มันเยอะอยู่แล้วนี่ถูกเปล่าถ้าเกิดว่าคุณได้ลูกค้ามาเยอะๆ คุณก็จะได้ลูกค้าที่คุณภาพไม่ดี และคุณไม่ได้ต้องการลูกค้าที่คุณภาพไม่ดีอยู่แล้วครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณเจาะจงไปเลยว่าคุณอยากได้ลูกค้าแบบไหน คุณต้องกล้าเลือกลูกค้าครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้าเลือกลูกค้านะ คุณจะถือไพ่ต่ำกว่าลูกค้าเสมอ ลูกค้าจะเป็นคนมาเลือกคุณ และคุณจะไม่มีสิทธิ์ในการต่อราคา คุณจะไม่มีสิทธิ์เรียกค่าตัวเลยเว้ย เพราะงั้นถ้าคุณเลือกลูกค้าได้ คุณจะเรียกค่าตัวได้ และมันจะทำให้คุณน่ะสามารถที่จะอยู่ใน positioning ที่ผมพูดถึงไปตอนแรกได้ ลูกค้าจะวิ่งเข้าหาคุณ ลูกค้าจะยอมที่จะจ่ายเงินมากกว่าปกติเพื่อที่จะทำงานกับคุณ เพราะคุณมีจุดยืนผมยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพเพิ่มแล้วกัน สมมติว่าคุณจะไปคลินิกอะไรบางอย่าง สมมติคุณจะไปคลินิกทำศัลยกรรมจมูก ระหว่างคุณจะไปโรงพยาบาลที่เป็นคลินิกที่ general นะครับทำได้ทุกอย่างเลยมีศัลยกรรมด้วย มีผ่าตัดไส้ติ่งด้วย กับอีกคลินิกหนึ่งที่เป็นคลินิกโดยเฉพาะสำหรับศัลยกรรมจมูกสำหรับผู้หญิงที่อายุ 20 ถึง 45 เท่านั้นคุณจะเอาไปฟังไหน อันนี้ผม assume ว่าคุณเป็นผู้หญิงแล้วกัน นึกออกไหมคุณก็น่าจะมาอย่างที่ 2 เพราะว่ามัน specific มันเจาะจงมากกว่า แล้วก็คุณก็จะ trust เขามากกว่าด้วย เพราะว่าเขาก็น่าจะมีประสบการณ์เรื่องนี้มากกว่า นึกออกไหมครับ เทียบกับโอเคโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกที่โอเคอาจจะไม่ได้แบบเจาะจงมากขนาดนั้น แต่เอาจริงๆโรงพยาบาลนั้นอาจจะมีประสบการณ์อาจจะมีหมอที่เก่งกว่าคลินิกนั้นก็ได้นะครับไม่มีใครรู้แต่ลูกค้ามองว่าการที่คุณ specific กว่าการที่คุณ call out โดยตรงมากกว่าเนี่ยมันจะดีกว่าประมาณนั้น อันนี้คุณน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะ แล้วก็ Hero Customer เนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ยคุณลองกำหนดไว้คร่าวๆก่อนก็ได้นะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ลองกำหนดเรื่อง range รายได้ด้วยก็ได้นะครับ อันนี้มันจะเป็นตัวตัดสิน ประมาณนึงเลยนะว่าลูกค้าของคุณเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง เคยเห็นมีมไหมครับที่มันเป็นแบบลูกค้าจ่าย 5,000 กับลูกค้าจ่าย 50,000 ลูกค้าจ่าย 50,000 จ่ายแล้วนะ ลูกค้าจ่าย 5,000 จะต้องออกไปคุยกับแฟนก่อนคุณจะเช็ดตูดฉันตลอดเส้นทางไหมคุณจะทำทุกอย่างให้ฉันไหม ขอคิดดูก่อนนะแล้วก็ไม่จ่ายนึกออกไหมมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะงั้นก็การที่คุณเลือก Hero Customer ได้ดีและเจาะจงและคุณ position ตัวเองว่าคุณเป็นคนเลือกลูกค้าเนี่ยสำคัญมากๆเลยเอาจริงคำว่าเลือกลูกค้านะถ้าเกิดว่าผมพูดถึงการ in action นะมันคือการที่คุณพูดไปเลยว่าถ้าคุณคือคนที่เป็นคนนี้คุณทำอาชีพนี้สมมตินะคุณทำอาชีพนี้คุณมีปัญหานี้และคุณอยากที่จะได้ผลลัพธ์แบบนี้โดยที่คุณไม่ต้องทำแบบนี้ผมคือ solution สำหรับคุณการที่คุณเขียนแค่นี้มันก็เป็นการกำหนดโดยประมาณหนึ่งแล้วครับว่าลูกค้าก็จะเห็นแล้วว่าคุณเลือกลูกค้านั้นแล้วคุณต้องการที่จะทำงานกับคนประเภทนี้แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าอ่านแล้วเขารู้สึกว่าเชี่ยกูเป็นคนประเภทนี้เลยว่ะเขาน่าจะช่วยกูได้แน่คุณก็จะรู้สึกว่าเนี่ยคุณอยากที่จะร่วมงานกับเขานึกออกไหมครับเอาจริงๆตรงนี้มันเหมือนกับ basic human psychology นิดนึงนะมันเหมือนกับว่าลูกค้าเขาจะต้อง qualify ตัวเองเพื่อที่จะทำงานกับคุณน่ะแล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นแค่นั้นคุณก็ถือไพ่เหนือกว่าแล้วนึกออกไหมครับลูกค้าก็ไม่กล้าต่อราคาหรอกนึกออกปะนะอ่ะอันนี้ก็คือข้อที่2ทีนี้เรามาถึงข้อที่3ครับข้อที่3คือ offer เนี่ยสำหรับผมนะคุณจะต้องสร้าง offer ให้มัน match กับทั้ง2อย่างนี้ก็คือคุณมีความเก่งอะไรและลูกค้าเขาน่าจะต้องการอะไรเอาจริงๆมันง่ายๆแค่นั้นแหละแต่ว่าสำหรับผมนะในการสร้าง offer ที่ง่ายที่สุดนะมันคือการใช้จุด A และจุด B ครับผมจะชอบเรื่องนี้มากเลยจุด A และจุด B แล้วคุณลองดูครับว่าจุด A เนี่ยมันคือ current state เนาะว่าลูกค้าเนี่ยตอนนี้เขาอยู่จุดไหน เขาน่าจะมีปัญหาอะไร และเขาอยากที่จะไปถึงจุดไหน เขามีเป้าหมายอะไรนะครับlist ปัญหามาเลย list เป้าหมายมาเลยนะแล้ว list ให้มันแบบละเอียดที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะ แล้วคุณก็ list ปัญหามาเลยฝั่งซ้าย list เป้าหมายไปเลยฝั่งขวานะครับ แล้วคุณก็ list มาเลยว่าวิธีการแก้ไขปัญหานั้นมันคืออะไร วิธีการทำให้มาถึงเป้าหมายได้มันคืออะไร วิธีการอะไรก็ได้มันคืออะไร คุณจะเห็นแล้วว่าโอเค ลูกค้าที่เป็น Hero Customer คุณมีปัญหาหลายอย่างนะ และการที่เขาจะมาถึงเป้าหมายได้ มันจะต้องทำอะไรบ้าง คุณก็จะเห็น solution เราตรงนี้แล้วถูกปะอันเนี้ยคุณเอามาแพ็ครวมกันเป็น list แล้วคุณก็เอาป้ายราคาไปแปะ อันเนี้ยคือ offer การที่ผมพูดแบบเนี้ยมันดูง่ายนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลองไปนั่งทำนะเวิร์กช็อปนี้นะ แค่คุณคิด offer นะ แค่เนี้ยคุณไปนั่ง A B แล้วคุณดูว่าอะไรเป็นตัวเชื่อมเนี่ย แค่เนี้ยมันก็ใช้เวลาแบบ เป็นชั่วโมงได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแบบนั่งทำละเอียดจริงๆ เวลาผมทำให้ลูกค้าผม consult อย่างเงี้ย มันละเอียดจริงๆนะ และพอคุณทำตรงนี้ออกมาได้นะ คุณจะเห็นเลยว่ามันบ้าไปแล้ว คุณสามารถที่จะชาร์จแบบราคาแบบหลักแสนได้ง่าย ๆ เลยจาก ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะ provide ทั้งหมดนี้ได้และแน่นอนลูกค้ายอมจ่ายแน่ๆ ถ้าเกิดว่า value ของคุณน่ะที่คุณให้ไปมันมากกว่าราคา มันเหมือนกับคุณจ่ายเงิน 10,000 บาทให้กับอะไรก็ตามที่มันควรจะราคา 100,000 บาทน่ะลูกค้าจะยอมจ่ายเงินให้คุณแน่ๆ ตลอดทั้งวันตลอดทุกวัน 24 ชั่วโมงเว้ย เพราะงั้นถ้าคุณสามารถที่จะสร้าง offer ที่มันดีได้ คุณสามารถที่จะสร้าง offer ที่ลูกค้ารู้สึกโง่ที่เขาจะปฏิเสธได้อะนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้คุณน่ะแตกต่างในตลาด และสำคัญเลยคือสมมุตินะ offer เนี้ยมันเป็น offer ที่ specific มากๆอะสำหรับคนคนหนึ่งที่มีปัญหาเหล่านี้อะและปัญหาเหล่าเนี้ยทั้งหมดที่เขาเขียนมาเลยนะ มันจะหายไปหมดเลยเว้ย สมมุตินะ ปัญหาเรื่องคนที่ อะคนที่รับตัดต่อใช่เปล่า ปัญหาของคนนะมักจะเป็นอะไร สมมุติว่าผมจะไปโฟกัสเจ้าของโครงการอสังหาที่กำลังหาคนตัดต่อ ปัญหาเขามันไม่ใช่แค่ว่าไม่มีคนตัดต่อเขาอยากได้คลิปปัญหาเขาไม่ใช่แค่นั้นครับ ปัญหาเขาคืออะไรครับ เป้าหมายเขาคือเขาอยากที่จะขายโครงการอสังหาเขาได้ สมมุติหลังละ 250 ล้าน แปลว่าอะไร แปลว่าคุณน่ะ สามารถที่จะช่วยให้เขามีคลิปแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นอีก เขามีปัญหาในเรื่องของ CI ไหม เขามีปัญหาในเรื่องของอะไรอีก ซึ่งมันน่าจะมีเยอะมากๆ นึกออกไหมครับ ถ้าเกิดว่าผม list ออกมาตอนนี้คลิปนี้มันคงจะไม่จบ แต่ว่าคุณน่าจะ get the point เนาะ มันสามารถที่จะทำอะไรได้เยอะมากๆ และถ้าเกิดว่าคุณน่ะทำทุกอย่างให้เขาได้เลยอะทำไมเขาจะไม่ซื้อคุณในราคาที่แพงมากๆ ถูกไหมครับ อันเนี้ยมันวกกลับมาเรื่องที่ผมพูดในตอนนี้นะ พอมัน sync ปุ๊บเนี่ยนะ คุณจะสามารถที่จะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับ คุณจะสามารถที่จะชาร์จราคาสูงได้นะ อันนี้ก็คือในเรื่องของ positioning คุณจะเห็นแล้ว เพราะงั้นผมทวนนิดนึงแล้วกัน อย่างแรกครับ คุณต้องดึงความเก่งของคุณออกมาให้ได้ คุณต้องไม่เป็น commodity commodity คืออะไรก็ตามที่ลูกค้าสามารถที่จะไปหาแล้วเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นได้ แล้วก็เอาราคาเป็นตัวตัดสิน คุณต้องไม่เป็นสิ่งนั้น คุณจะต้องเป็นคนที่พิเศษ คุณจะต้องเป็นคนที่มีจุดยืนชัดเจนว่าคุณจะทำอะไรหรือคุณจะไม่ทำอะไร คุณจะร่วมงานกับคนแบบไหนนะครับ แล้วก็คุณจะต้อง ชัดเจนอะว่าคุณทำอะไรให้ลูกค้าได้บ้าง ไม่ใช่แค่ตัดต่อคลิปวิดีโอหรือว่าไม่ใช่แค่รับทำนู่นรับทำนี่นะครับ แต่ว่ามันต้องมีสิ่งที่ชัดเจนมากกว่านั้นเนาะแล้วก็อย่างที่ 2 ครับ Hero Customer คุณต้องชัดเจนครับว่าคุณจะทำงานกับใคร และคนที่คุณจะทำงานด้วยครับต้องเป็นคนที่ได้ value จากสิ่งที่คุณทำสูงที่สุดเพราะคนคนนั้นก็จะเป็นคนที่พร้อมที่จะจ่ายแพงที่สุดให้คุณเหมือนกันนะแล้วคุณก็ต้อง call out เขาให้ชัดเจนด้วย อย่างที่ 3 ครับคือ offer ครับคุณลองดูครับว่าจุด A เขาอยู่ที่ไหนจุด B เขาอยู่ที่ไหน แล้วคุณก็พาเขาไปให้ได้ครับ ยิ่ง list ได้ละเอียดยิ่งดีครับ เพราะคุณจะเห็นเลยว่าเขามีปัญหาอะไรบ้าง และถ้าคุณปิดปัญหาเขาได้หมด คุณปิดเอ๊ะเขาได้ทุกอันน่ะมันจะแทบไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่ซื้อเลยนะเอาแล้วก็ผมเสริมนิดนึงแล้วกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำ offer ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นแล้วว่า offer ของคุณเนี่ยมันสามารถที่จะตีมูลค่าได้เยอะมากขนาดไหน แล้วคุณจะกลับมา rethink ในส่วนของ Hero Customer ของคุณอีกทีหนึ่งว่าเออ Hero Customer ตรงเนี้ยมันใช่ไหม และโดยส่วนมากหลาย ๆ ครั้งเลยนะ คุณคิด offer เสร็จดีไม่ดีคุณจะได้มา tweak เรื่อง Hero Customer ของคุณนิดหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น 3 ข้อแล้วกันที่ผมได้เรียนรู้มาจากพี่ซับนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์มานะครับว่าคุณอยากรู้อะไร แต่ว่าไว้เดี๋ยวผมพาพี่ซับมาออกคลิปบ้างแล้วกัน พี่ซับเนี่ยเป็น consult ที่รับเคสเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ 6-7 เคสนะครับ แล้วก็เขาไม่รับมากไปกว่านั้นแล้ว เพราะว่าเขาง่ายๆคือแค่นั้นเขาก็แน่นมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าพี่ซับเป็นคนที่ performance สุดสุดมากๆจริงๆครับ เป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยก็ respect พี่ซับมากๆครับ ถ้าเกิดว่าพี่ซับดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยที่แชร์ความรู้นี้ เอาจริงๆคลิปนี้เนื้อหามันประมาณนี้แหละ แต่ว่าก่อนที่คุณจะปิดคลิปหรือว่าไปดูคลิปถัดไปเนี่ยผมอยากให้คุณทำอย่างหนึ่งครับ คือคุณลองพิมพ์มาหน่อยว่าในคลิปนี้จากที่คุณเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยคุณได้อะไรบ้าง คุณเอาไป apply กับธุรกิจอะคุณยังไงได้บ้าง ลอง recap หน่อยนะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นการทบทวนนะว่าคุณได้อะไรไปจากการมานั่งดูวิดีโอนี้ไม่ให้เสียเวลาเปล่าของคุณ แล้วก็คอมเมนต์มาเพิ่มก็ได้ครับว่าคุณอยากที่จะเรียนรู้เรื่องอะไรอีก หรือว่าอยากให้ผมมาแชร์เรื่องอะไรอีก อย่างที่ผมบอกครับผมไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด ผมไม่ใช่คนที่จะมาสอนคุณหรอก แต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ได้รู้อะไรมาแล้วผมก็อยากที่จะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนักธุรกิจทุกคน เพราะฉะนั้นก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ยังไงก็ตามถ้าคุณดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วคุณเป็น expert คุณเป็นเทรนเนอร์คุณเป็นสาย service สายบริการ Service Based Agency หรืออะไรก็ตามเนี่ย แล้วคุณกำลังมองหาระบบหลังบ้าน หรือว่าระบบหาลูกค้าที่ professional คุณอาจจะอยากได้ CRM อาจจะอยากได้ database คุณอยากได้ funnel หรืออะไรก็ตามในการเป็นระบบหาลูกค้า ลองกดลิงก์ด้านล่างดูได้เลยครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้อันหนึ่งที่เป็นอาจจะเป็นคลิป introduction เนาะว่าผมสามารถที่จะช่วยอะไรคุณได้บ้าง แล้วก็น่าจะเป็นลิงก์ book call เผื่อว่าเราได้ลองคุยกันครับว่าผมสามารถที่จะช่วยอะไรคุณได้บ้างสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ มีอะไรให้ผมช่วยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ